ทุกคนรักสิตามากๆนะคะมีเขาฝากมา เหมือนแบบ ก็เคยคิดหลายแว็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบพอแบบอยู่ที่นี่ใช่ไหมเหมือนที่แพร่อะก็รู้ว่าสิตาเหนื่อยกันมากๆเขาก็จะชอบถามตลอดเลยว่ากลับไปอยู่แพร่ไหม <laughs> คนแม่น่ารักเชื่อแล้วน่ารักหลายคนจริงสู้ๆนะคะต้องตื่นไปเรียนรักนะ คนหยุดทำงาน นั่นแหละ แล้วแบบมันเหมือนแบบว่า มันก็อยากกลับไปนะแต่ว่าเหมือนพอเรามาอยู่เมืองกรุงนานอะเราไม่สามารถกลับไปอยู่แบบ อยู่ที่ที่ไม่มีอะไรได้แล้วไม่มีแบบไม่มีสยามไม่มีเซ็นทรัลไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันอยู่ไม่ได้แล้วถึงแม้ว่าเราจะรักมากแค่ไหนก็ตามทุกคนแบบไม่รู้ทุกคนเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราอยู่ที่นี่มานานมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแบบพอได้มาอยู่เชียงใหม่มันเหมือนทุกอย่างแบบอยู่ตรงกลางระหว่างแบบ safe zone กับแบบว่า กับความเคยชินอะเออ แล้วแบบเชียงใหม่เป็นเหมือนแบบเหมือนตอนที่สมัยมา ออดิชั่นที่นี่ใหม่ๆอ่ะเขาก็จะเปิดเพลงที่แบบเป็นสลอซอซึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมได้เสียใจมากไม่ได้ไปเชียงใหม่แล้ว ทางได้เลย เออนั่นแหละเหมือนแบบแล้วเหมือนแบบมันเหมือนแบบอบอุ่นใจมากเพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงนี้นานมากคือเหมือนแบบโอ๊ยพูดแล้วก็จะร้องเหมือนแบบว่าตอนอยู่ที่แพร่เราได้ยินเพลงอย่างนี้บ่อยมากใช่ไหมมันแบบว่าหาได้ทั่วไปมากๆกับเพลงที่แบบเป็นเพลงเมืองเหนืออะเออหรือแบบว่าเพลงลานาคามินอะไรอย่างเงี้ยเราแบบฟังตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย แล้วพอแบบกลับมาพอมาเชียงใหม่ใช่ปะแล้วเราได้ยินเสียงอย่างนั้นแล้วเราแบบ เราไม่ได้ยินอย่างนี้แบบเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราไม่ได้ยินอย่างนี้มาแบบว่า ตั้งแต่ย้ายไปอยู่กรุงเทพป.4 อ่ะป.4 แล้วแบบโหแบบทุกอย่างมันแบบอบอุ่นหัวใจ เชียงใหม่ก็เลยเป็น perfect place สำหรับสิตามากๆนะคะเพราะว่ามีทั้งห้างแล้วก็มีแบบ ภาษาเหนือให้ได้ยินให้แบบอบอุ่นใจ ก็ไม่ได้จริงๆเป็นคนไม่ได้ปรับตัวยากนะแบบเป็นคนที่อยู่ได้ทุกที่นั่นแหละแต่ว่า เราอยู่เมืองเหนือมาตลอดใช่ไหมเราไม่เคยอยู่ไกลไปกว่ากรุงเทพอะก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งแบบ เราไปเรียนแบบขอนแก่นหรือเราไปเรียนแบบ เขาเรียกว่าอะไรชลบุรีเงี้ยเราจะอยู่ยังไงอะเออเราอยู่กับแบบเราอยู่ภาคกลางภาคเหนือมาตลอดทั้งชีวิตเราแบบไม่สิตาไม่เคยไปภาคอื่นเลยถ้าไม่นับแบบ หัวหินพัทยาอะไรเงี้ยสิตาก็ไม่เคยไปภาคอื่นเลยที่แบบ นอกเหนือจากกรุงเทพแล้วก็ภาคเหนือค่ะ เพราะแม่เป็นของเหลวไงปรับตัวง่ายใช่ไหม จริงๆตอนอยู่เชียงใหม่แทบไม่ต้องปรับตัวเลยค่ะแบบสบายมากเพราะว่าเราแบบ เคยชินเหมือนแบบเหมือน feel กลับบ้านหน่อยๆอะเนาะ แล้วพอตอนกลับไปกรุงเทพอะมันสะดวกสบายมากแล้วมันก็สนุกมาก แต่มันเหมือนไม่ใช่พักผ่อนอะเหมือนตอนนั้นใช่ไหมไปทำงาน Make Noise กับพี่ฟอร์แล้วเหมือนแบบเรากำลังจะกลับเชียงใหม่แล้ว แล้วเราอยู่ๆเราก็รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านกันทั้งคู่อะแบบคุยกันว่าเฮ้ยถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบเชียงใหม่มันเป็นบ้านไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ยแบบเหมือนเวลาเรากลับเชียงใหม่เราเรียกว่ากลับบ้านอะไรเงี้ย นี่ก็ city boy คือคิดว่าจะเป็นไงถ้าไม่อยู่กทมใช่ปะเราเป็นแบบ เออเป็นคนแบบนี้ไปแล้วอะ ตอนนี้ก็อยากได้งานที่เชียงใหม่เพราะมีสิตาไง จริงเปล่า <laughs> แต่เชียงใหม่น่าอยู่จริงๆนะ ถ้าใครคิดจะมาอยู่ก็แนะนำนะคะ แต่ว่าค่ารถแพงค่ะ คนเชียงใหม่หน้าตาดีมาก confirm จริง มันก็เลยเราอยู่เรามา10 ปี แต่ย้ายมาเพิ่งหาแล้ว ถ้าสิตาแบบวันหนึ่งสิตาต้องย้ายไปอยู่แบบภาคอื่นเช่นอีสานหรือว่าภาคใต้อย่างเงี้ยสิตาแบบร้องไห้ตายเลยไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาก จริงแล้วแบบพูดถึงโปรเจกต์ที่ทุกคนทำให้ก็คือแบบพอเห็นเขาว่าแบบ อะไรนะ เอออะไรสักอย่าง Our Home คือแบบ จะร้องไห้แล้วนะแต่ว่าเก็บทรงอยู่ แต่ว่าคือตอนนั้นก็คือลิปซิงแล้วไม่ได้ร้องสดแล้ว เพราะว่าถ้าร้องออกไปเสียงสั่นแน่นอน แล้วก็เลยหันไปดูฮึบอ๋ออ๋อคณิงอย่างนี้เลย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะคะ อย่างนี้หัวใจเสียไหมได้เลย